สวัสดีครับคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่าน หลังจากที่หายไปนานนะครับ เนื่องจากโทรศัพท์เสีย วันนี้กลับมาอีกแล้วครับ สัญญาว่าหลังจากนี้จะลงคลิปต่อเนื่องและจะไม่หยุดครับ โอเค วันนี้เมนูที่ผมจะนำมาทำนะครับ คือลาบเนื้อ <coughs> ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็นำเนื้อมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ เป็นชิ้นเป็นชิ้นก่อน เริ่มกันเลยครับ หลังจากที่เราหั่นเป็นชิ้นเล็กๆให้หมดแล้ว
เหมือนฉีดวัคซีนเหรอ
จากนั้นเรามาเริ่มลาบกันเลยครับ ก็นำเนื้อทั้งหมดที่เราซอยหั่นไว้นำมาลาบ ระหว่างที่ลาบก็จะเติมน้ำเลือดลงไปทีละเล็กทีละน้อยนะครับ เอาจนกว่าเนื้อจะละเอียด
ฮะ
ลาบจนละเอียดเลยนะครับ
ติว
พอเราลาบไปสักพักนะครับ หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้
ใช่ครับว่า
นี่คือลาบไปประมาณสิบนาที จนเนื้อละเอียดทั่ว
ห่อแน่ไปห่อ
เอามือหยิบดูได้เลย
ได้แล้ว
นะรู้สึกว่ามันละเอียดหมดละ
โอเค
โอเค จากนั้นครับ ซอยเครื่องในที่เราต้มไว้ เมื่อกี้ลืมบอกนะครับว่าเครื่องในต้องต้มก่อน ซอยหั่นเป็นชิ้นเล็กๆเล็กๆพอดีคำนะครับ
เรียวจำเป็นต้อง แต่พูดอันนั้นพูดอันนี้แล้วก็
นี้สูตรนี้จะเป็นสูตร
เอาเดียวกับพอแล้ว
เร่งรัดนะครับ คือใช้พริกลาบสำเร็จพริกถุงหาซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไปเลย
เก็บสี่เก็บอันนั้นนิด
ใส่น้ำปลา ใส่ผงชูรส
แล้วเขาอวยซอยหมดเลย
คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ
พี่ตี พี่เด็กดีทุกข้อหนึ่งติดศูนย์อะคณิตอะ
ส่วนผสมของพริกสำเร็จก็จะมีเครื่องเทศมีอะไรเรียบร้อย
ถึงห้อง
เราไม่ต้องเติมอะไรเพิ่ม
สองคนด้วยสองคนไอ้
จากนั้นก็คลุกเลยครับ ยำยำเลย คนให้ทั่วครับ
แน่ตัวพี่นี่ จำ เรียกว่าติดติดแต่พี่
ถ้ารู้สึกว่าเริ่มจะทั่วแล้ว
เออบอกพ่ออย่าบอกพ่อเก็บนะ
ก็ใส่ ผักชีลงไปนะครับ เพื่อดับกลิ่นคาวของเลือด มันจะได้หอมๆนิดนึง หอมเครื่องเทศหอมพริก
เรียกว่าลูกขนาดไหน
ก็หอมผักด้วย
ลงเงือกอ่ะเออ
เครื่องเคียงก็หาได้ตามรั้วบ้านเลยนะครับ
จานยุ่งลงเงือกขนาด เออนั่นน่ะ ดึงมาปลดเกต
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม